หนูชอบคนที่ทำถึงเครื่องอ่ะ
มาชอบทำให้มันถึงเครื่องอะ
มันต้องเครื่องถึงนะ
มาจำได้ว่าโบเคยเล่าให้มาฟังว่าโบนัสเจอใครอะ <laughs> ให้มันเล่าดิ
ในตลาดประตืออีนี่แต่เล่นเกินต้องเติมอีก 2,000 คอยจ่ายไป 1,300 อ่ะพอดีเล่นจนเงินหมดเลยต้องเติมเองเขาบอกว่าคุณโบใจเย็นๆนะคะ ไม่ได้แต่งงานแล้ววายวาย วายอยากแต่งวายการเผาที่ดีที่สุดต้องเผาต่อหน้า
แม่นี่คือเลเวล1ไอเนี่ยคือเหยียบให้จมดิน ที่บ้านน่าจะตายไปเลย
เช้านี้แม่ทำอะไร ให้เรากิน ป้า
มามาทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนและอยู่กับรายการเช้านี้แม่ทำอะไรนะคะวันนี้ถึงตัวจะเปลี่ยนไปแต่นิสัยเหมือนเดิมค่ะ
ผมยาวเหรอครับวันนี้
ผมยาวค่ะ
ผมมันยาวช้าเหลือเกินนี่ปลอมเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแม่ทำอะไร โอ้ my god ทุกคนดูดิเป็นใครใครก็มาบูน้ำลายไหลแล้วอะมา โอ้โหสายปูห้ามพลาดปูผัดพริกเหลียง ปะโลอุ้ยปะโลน่ารักว่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะปะโลม ตะอ้วนความรักอ่ะ
แล้วนี่แม่ทำอันนี้ให้โบอ่ะชูเหนียวไก่เหนียวไก่เหนียวไก่
และนี่นะคะคือข้าว
มันชอบอยู่ดีก็อดิกตก
และนี่คือข้าวเช้าวันแรกของเรานะคะก็จะเป็นไก่ทอดแบบนี้เลยเราไม่อดอาหารมากนะเราค่อยๆลดข้าว
กินปกติเลย
ใช่ผมจะพยายามกินปกติแต่ลดแป้ง
โอ้อาทิตย์ที่แล้วหายไปไหนมาหรอไม่เพื่อนๆคิดถึงไงอาทิตย์ที่แล้วไม่
นอนอยู่บนห้องอ่ะรอคนไปเรียกไม่มีใครไปเรียกไม่มีใครเรียกก็เลยไม่ลงมา
เฮียนะ
ใช่ไม่มีใครเรียกเลย
เป็นบุญของไอ้บาสแล้วถ้าไอ้โบอยู่นะแม่นี่คือเลเวล1ไอ้เนี่ยคือเหยียบให้จมดิน ที่บ้านน่าจะตายไปเลย
เพราะว่าที่มาของบาสเผาปอดก็คือคนนี้บาสลมควัน
เลิกแล้ว
เมื่อวานเขาบอกเขาเลิกแล้วนะ
เลิกเผาปอด
ใช่
เขาบอกเลิกแล้วไม่เชื่อมาค้นตัวเขาสิแล้วบิวก็เลยบอกว่าแหม
ไปเช็ควางทุกจุด พอเผลอมาของวางไปอีกมาวางไว้ที่ครัวหาย
กิน ของกินอร่อยขนาดนี้เลย
อร่อยมาก
อร่อยขอบคุณค่ะที่อร่อย ไม่รู้มาผัดเองมาแบบไม่รู้อ่ะ
มาปูเท่าไหร่อ่ะ
อย่าได้บอกเลยว่าเท่าไหร่อ่ะเห็นอยู่เป็นตอนๆอย่างนี้
รสชาติเหมือนในตรงนั้นน่ะ
ตอนยอนนะ
ตอนยอน
อร่อยมาก
เดี๋ยวนี้แม่ชอบทำอะไรให้กินกับข้าวมันกะเพรากับข้าวมันไก่ข้าวมันที่ไม่มีไก่อ่ะ
ปูกับข้าวมันแบบเลิศอ่ะ
แล้วแจ้ไม่ลดเหรอทำไมกินข้าวมันอ่ะ
ใจเย็นๆเจ๊
เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักโบพุ่งทะลุเพดานแล้วพุ่งทะลุเพดานแล้ว
แต่เมื่อวานตกใจโบมากโบบอกโบไม่หิวอะไรเลยใจแบบดีใจมากน้ำตาจะไหล
มันไม่ได้อยากกินไม่ได้ธรรมดานะมันแบบไอ้นี่เลยนะรู้สึกว่าเซลล์มันอิ่มหมดเลย
เมื่อวานตอนที่ไลฟ์สดกัน
โบไม่กินอะไรเลยนะ
เฮ้ยจะอ้วกอ่ะแบบกินไม่ได้อ่ะ
ไม่แตะ
แต่ก่อนนะมันยัดจน
รอติดตามเพื่อนๆเร็วๆนี้
แต่ก่อนมันยัดจนตรงกระเป๋าเลยกินทุกอย่าง
กระเทียมโคตรดี
อยู่ชอบกระเทียมมาใส่เยอะนะกระเทียมอ่ะขอบคุณที่ทุกคนชอบเพราะว่าม้าไม่ชอบกินใส่มือตัวเองอ่ะอร่อยเหรอ
มาชอบเฮียหวาน
โค้กไงโค้กเรื่องโค้กไง
วันนั้นอ่ะ
โค้กไปเลยโจ๊ก
วันนั้นม้าหัวเราะน้ำตาไหลแล้วแบบหัวเราะจนเขา
ถ้าเกิดใครไม่เคยได้ยินเรื่องเฮียหวานก็คือเราทำโค้กหกแล้วเฮียหวานยืนอยู่ข้างๆเขา present เรื่องโจ๊กปูเขาว่าดีอย่างวันนี้อย่างนั้นแต่อร่อยจริงๆทุกคนใครทำโค้กหกนะ
แก่
บิว
บิวทำโค้กหกเขาบอกว่า
แล้วก็ใส่โค้ก
แล้วก็ใส่โค้กลงไป
เขาพูดกับแจ้แล้วม้าหัวเราะจนกระทั่งเขาไปอ่ะ
ตุ้มขำอ่ะเขาก็เขินนะเขาหันไปมองโค้กของอ่ะโค้กใส่ลงไปด้วย
ขำซะจนแบบ
เขาเรียกโจ๊กเป็นโค้ก
แต่ร้านเขาอร่อยทุกอย่าง
ทุกคนรู้ไหมว่าโบเนี่ยน้ำหนักเยอะที่สุดในชีวิตเท่าที่เยอะแล้ว
โบเพิ่งเข้าใจคำว่า
8 up
โบเพิ่งเข้าใจคำว่าไม่รู้ตัวว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ร้อยอ่ะเดี๋ยวก็ร้อยอ่ะ
แล้วบิวเลข6แล้วนะจ๊ะอีก50
50ขีด
อีก50ขีดอ่ะ
ตั้งแต่มาเกิดมายังไม่น้ำหนักไม่เท่าโบเลยอ่ะ
จ้าไม่คนผอม
เฮียบาสนี่หนักกว่าเฮีย91พี่บุ๊กนี่คือบอกตัวเองว่าอะไร65
ทุกคนอ่ะก่อนที่จะช่างพูดอะไรวะพี่แค่65เองนะบิว
เขาบอกไปช่างอ่ะเกือบ70
เฮียก็เหมือนกันเฮียบอกเฮียหนัก85แล้วพอไปชั่งเฮีย91
โอ้ จะร้อยละ
จ้าไม่คนผอมจ้าไม่คนผอม
มาบิวชอบบิวชอบแบบปูแน่นๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนไปกินร้าน
ใช่ใช่มาเลือกแบบตอนๆให้บิวไงไอ้อันเล็กๆมาไม่ซื้อนะอันนี้ไม่ได้นี่นะนี่ซื้อมาไม่ทอดเอง
บิวชอบคนที่ทำถึงเครื่อง
มาชอบทำให้มันถึงเครื่องไง
มันต้องเครื่องถึงนะ
วันนี้มีคำถามอะไรทายไหมครับเนี่ย
ไม่มีนะไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์พักนี้
แม่
ว่างๆแล้วมานั่งเฉยๆเล่นที่ไหนล่ะ
แล้วทำไมมันนี่มึงสูงจังวะ
มันนั่งเก้าอี้
คุณนั่งพื้นไม่ได้แล้วก็ปวด
เข่าไม่ดี
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
รู้ป่ะสิ่งที่มันทำให้อร่อยมากขึ้นคือข้าวเว้ย
ข้าวมัน
อ๋อมันนุ่มไง
มันชูกัน
มาเห็นมันชอบมันนุ่มดีอ่ะมันหอมหอมอ่ะ อยากให้ได้กินของอร่อยทำตั้งแต่8 โมงยัง9 โมงอ่ะพิถีพิถันมากทำข้าวให้บิวอ่ะต้องผัดตอนลงมาให้มันแบบร้อน
ๆทำข้าวให้ลูกกินตอนเช้ามากี่ปีแล้วนะ
ๆตั้งแต่เกิดอ่ะตั้งแต่บิวเกิดอ่ะตั้งแต่ทุกคนเกิด
แล้วเฮีย
ตอนอยู่บ้านนู้นอ่ะ
เฮียมันตื่นกี่โมงมันร้องเพลงกลางคืน
เฮียไม่เคยได้กินของม้าหรอก
เมียจะเผาไหมมันไม่อยู่เผาเลย
ไม่อยู่
การเผาที่ดีที่สุดต้องเผาต่อหน้า
แม่นี่คือเลเวล1ไอเนี่ยคือเหยียบให้จมดิน ที่บ้านน่าจะตายไปเลย กินข้าวเสร็จแล้ว
มาไปซื้อมาใส่บาตรไปซื้อข้าวเสร็จเราซื้อมาใส่บาตรนะคะก็ไปยืนซื้อขนมเขามองแล้วเขาก็ยิ้มมองยิ้มอยู่นั่นน่ะแม่น้องโบใช่ไหมคะบอกใช่อ๋อ
ใช่เหรอเขาจำไม่ได้เหรอ
ดูทุกคลิปเลยนะคะเขาทำเงี้ยดูทุกคลิปเลย
น่ารักจั ที่ไหนเนี่ย
ดีใจมากตลาดบิ๊กซี
โหโบคงเราต้องไปเดินหน่อยละ
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนั้นฝากแกงมายืนอยู่มาไปซื้อน้ำปั่นแกงอะไรนะ
แกง
เปิดโบเคยลงรีวิวว่าเอ้ยทำไมเราไปซื้อแกงเปิดทำไมได้แกงเห็ดเขาถือถุงเขาวิ่งเอาแกงเปิดขึ้นมาให้มา
แกงแทงเปิด
มาก็บอกเฮ้ยวิ่งอะไรมาก็หลบเขาก็วิ่งตามบอกมีอะไรเหรอคะบอก
เหมือนลุงน้อย
ฝากแกงเปิดไปให้น้องคุณโบด้วยนะคะ
บอกไม่ได้ซื้อนะคะบอกไม่ฝากไปทดเชยวันนั้น
เกรงใจไง
ไม่มาให้หมดตลอดวันนี้มาก็ให้มาไม่เอาตรงพอ
แล้วอยากอุดหนุนด้วยนะ
ใช่เขาบอกงั้นเอา2ถุงเลยไปใส่บาตรถุงนึง
มันเปิดเหรอ
เมื่อเช้าไม่ขนม
สรุปร้านไหนวะ
ในเรื่องนี้มีผู้หญิงขายของกี่คน
ในบิ๊กซีอ่ะน่าจะเดินไม่ได้
เลย
เดินไปเหมือนเจอญาติอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็จำมาได้ทุกคนทุกร้านเลยนะเขาบอก
ตานินอะไรครับตานินแม่บอกให้หยิบขนมให้ตั้งนานแล้ว
ไม่ได้แต่งงานแล้ววายวายวายอยากแต่งวายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตรียมเปิดอู่แล้ววะ
อะไรครับเมื่อกี้คุยกับน้ำ
นู่นขนมเขาให้มาแฟนคลับ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันวันไหนเราจะไปซื้อไปอุดหนุนเยอะๆเลย
ไปซื้อเลยไม่ค่อยยอมพี่เขาขายอยู่ที่บิ๊กซีนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
เพราะว่าทุกร้านอร่อยจริงๆค่ะเคยไปเดินบิ๊กซีนะคะทุกคนอาจจะจำหน้าผมไม่ได้นะผมแก้มปอง
ไม่ค่อยกินนะ
ไข่
โอ้ยขนมไข่โบราณ
อร่อยนะ
ถ้าขนมไข่อ่ะต้องกินร้อนๆเนาะ
ใช่ออกจากเตาเลย
อันนี้จะแบบเหนียวๆนิดนึงแต่ว่ารสชาติ
แต่ก็รสชาติหอม
ๆกินผักหน่อยไม่มีใบเขียว
อันนี้มาจากนครสวรรค์นะถั่วเนี่ย
ถ้าใครอยากติดตามบิวกับบีบี One Day with กันนะเลิศ
One Day with กัน One Day with บีบี
คือบิวเหมือนมีลูกอ่ะบิวเข้าใจเลยอะแบบเอ๊ะเสร็จปุ๊บมันทำไงว่ามันกินนมเสร็จทำไงว่าใส่แมสเลยอ่ะใส่เองไม่รู้มันอยู่ดีมันกินนมเสร็จ
มันชอบใส่แมสเวลาออกข้างนอก
ขับออกไปถึงไหนเนี่ย
แมคโดนัลล์
อ๋อ
ขับไปเอาไอติมให้บีบีโอ้ยกินเผลอไม่ได้เลยเด็กอ่ะ
แป๊บเดียวเละตายแล้วให้ลูกกินไอติมในรถไม่ได้ไอติมซันเดย์เละ
คือมึงรู้ป่ะว่าแบบ คือนึกออกป่ะว่า บีบีกับบิวอ่ะไม่เคยถูกกันเลยคือไม่ถูกกันในที่นี้คือ
เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเจอเราจะกรี๊ดตลอดเลยเจอใช่แต่บ้านไม่เอาเลยแบบ
นี่จะหาม้า
กรี๊ดจนไมเกรนขึ้นอ่ะ
เหมือนแบบอยู่กันสองคนไม่ได้เลยทุกคน
มันเป็นวัย
แล้วทำไมถึงแบบว่าญาติดีกัน
นี่ขนมไข่นี่เราจะกินดูว้าว
น่าจะเป็นตอนที่ซื้อโคมไฟให้ แล้วก็ดีกันเลยแล้วเราก็ซื้อให้แล้วก็รักเลย
รสชาติเหมือนอะไรนะ
ขนมไข่ไง
มีอีกอันนึง
ปาโล
วันนี้เดี๋ยวเพื่อนมานะมะ
มาไหมอ่ะ
มา10 คน
มาทำไม
เพื่อนหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เอาดีๆเพื่อนมา
ผู้ชาย
นัดกันไปเจอบ้านใหม่นู่นเลย
รู้จักหมากปรินไหม
บ้านใหม่กล้าพูดนะยังไม่ได้
พาพ่อไปนั่งคุยในนั้นแหละ
เอาตรงว่าเวลามึงทำอะไรกูไม่เคยเชื่อมึงเลยถ้ามีกับยังชื่อผมไม่ มา
มารู้ป่ะมาพูดมากี่ทีมันมีที่ไหน
ไม่ให้เข้ามาในนี้
ถ้ามีมันคือแอบกันเหมือนเจอที่ห้างอ่ะแอบเจอที่ห้างตอนนั้นอ่ะ
ไอ้คลิปไอ้ที่ออกแล้ววีเจอ่ะโคตรตลกเลย
แล้วนี่ติดใจเข้าใจความรู้สึกคนเข้าบาร์โฮสแหละ
เฮ้ยมึงคนละเรื่องเลย
เขาพูดชื่อเราเขาเอา
ในสวัสดิ์ตืออีนี่
ไม่และน้ำพุ่งตัวไหนหรือป่ะที่เขาถามว่าโบทำอะไรอยู่แล้วไอ้โบมันกินหอยอยู่จริง
หอยที่กินอยู่ใหญ่ เคยอยากดูนะคะเดี๋ยวโบขึ้นช่องให้ปิ๊งอะคลิปนี้เลยเพราะว่าถ้าคลิปนี้ลงคลิปนั้นลงแล้วโบชอบอะที่เราเอ็นนี่ก็จะจือนี่
ชอบไหนสุดชอบไหนสุดมันใส่แว่นน่ารักเนาะมันใส่แว่นน่ารักเนาะ มันใส่แว่นน่ารักเนาะมันใส่แว่นน่ารักเนาะมันใส่แว่นน่ารักเนาะ มันใส่แว่นน่ารักเนาะ ไม่ความน่าอยากของมันคืออะไรป่ะเขาให้งบมาประมาณ30,000ไม่เล่นไป60,000
แม่งเล่นเกิน
เล่นเกินเขาก็งงว่าแบบพี่โบเป็นอะไรขนาดนั้น
ไม่เขาให้60,000คอยแต่เล่นเกินต้องเติมอีก 2,000 คอยจ่ายไป 1,300 อ่ะ จ่ายไม่พอไปบอกเขาว่าอะไรป่ะพี่คะพอดีเล่นจนเงินหมดเลยเขาต้องเติมเองเขาบอกว่าคุณโบใจเย็นๆนะคะ จ่ายไป 1,300 อ่ะจ่ายไป 1,300 อ่ะแม่งเล่นเกิน นี่คือนี่คือ
เอ้ยเอ้ย
คุณโบใจเย็นๆนะคะ
เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน
นี่ดู
แต่เขาน่ารักไงไม่ได้เลย
ดูดูดู
โบ
วันนี้สดใสแล้ว วันนี้สดใสแล้ว
ใครจะมาเป็นใครที่จะมาเป็น เดี๋ยวก็รู้คุณจะ
ไอ้ผอมก็เป็นคนน่ารักยังไง
มานี่
โบเหรอ
อ่ะทำนี้ตัวนี้อ่ะใช่กี่เยอะ
ท่านี้เหรอ
ไม่กูเลิกนะ
มาจำได้ว่าโบเคยเล่าให้มาฟังว่าโบนัสเจอใครอ่ะ ให้มันเล่าดิ
มันนานนะเรื่องนี้หลายปีแล้วเลยที่พอเขาเห็นโบปุ๊บแล้วเขาแบบอ๋อเขาขับบิ๊กไบค์เหรออ้วนเหรออ๋อที่สนามบินไง
เขาไม่ได้เป็นอะไร
แต่เขาหาย
เขาแค่หายไปเราเลยชิงบอกเลิกก่อน
ไม่เขาบอกว่าเขาชวนโบไปห้อง
เขาไม่ได้ชวนโบมาห้องเขาขอโบมาห้องแต่ห้องโบที่ลาดกระบังอะ
เขาอายห้องเขาห้องดีๆก็ให้เขามา
ไม่ให้มาช่วงนั้นยังไม่มีเงินเช่า
ไม่มีเงินเปย์
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องเข้าใจผิดเดี๋ยวโบเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่คือโบเป็นคนแพ้คนทำท่านี้ไง
ใช่ไม่ได้ทำแค่ท่านี้ทำหน้าด้วย
แค่นี้
โอ๊ย
ที่เรานัดกันอะเราเจอกันได้ไงนะ
Tinder
ไม่เล่าเดี๋ยวมันดูอยู่
หน่อยดูอยู่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เอา
ถ้าโบไม่เล่าจะเล่าละ
ไม่เจ๊จะรู้ดีกว่าเรื่องโบได้ไง
เจ๊รู้โบนัสเขาที่ป้ายรถเมล์ Tinder ตรงซอย
รู้ได้ยังไงไม่เอา เซ็นเซอร์หมดนะเอง
เอาออกไปตัดออกว่าขู่คนตัด
ชีวิตของเราก็ต้องมี
ก็โบบอกโบมันทาบิวบอกว่าเจ๊ไม่รู้หรอกมันน่ะเล่าให้บิวฟัง
ไม่โบไม่ได้เล่าอย่างละเอียด
โบพักเที่ยงชุดนักศึกษา
ไม่ เขาบอก
ไม่ใช่มาเที่ยงแค่เราก็ผิดแล้ว
ไม่โบต้องเรียนอะไร
แค่เราก็ผิดแล้วแค่เราก็ผิดแล้ว
ไม่มีใครเล่าเรื่องนี้ได้ดีเท่าตัวเองเพราะฉะนั้น
โบต้องเป็นคนเล่าแล้วแหละ
มันผิดเพราะว่าอะไรบ้างมันทำให้แบบว่าคนอื่นไม่เชื่อว่าเขาพูดจริง
แล้วได้เจอกันไหมได้เจอ
ไม่ได้เจอ
ได้เจออย่าพูด
เลิกถาม
อยากรู้
ไม่เลิกถาม
แล้วเขาบอกแล้วพอเขามาโบมาเจอโบแล้วเขาว่าไงตอนนั้นมันไม่อ้วนนี่หว่า
เขาก็เหมือน
ตอนนั้นมัน
แล้วอ้วนแล้วเป็นไร
แต่ว่ารูปที่เขาเอาขึ้นอาจจะผอมกว่านั้นไง
ใช่มันต้องบีบนิดนึง
เขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่เหมือนในรูป
ใครเจอก็บอกสวยไปหมด
ลูกเขยวะดูไว้ลูกเขย
ถึงก็อัดหน้าจอไว้เลย
บอกว่าต้องเอาไปตัดต่อ
อ้วนนี่ร้ายนะ
มึงเอาไปตัดต่อ10 นาทีเลยไง
มีไม่มีแล้วเป็นอะไรอยู่คนเดียวก็ได้
โอ้โหอยู่กับม้าเลย
อ่ะผู้ชายให้ดอกไม้โบ
น้องโบครับ
คะ
ดอกไม้ครับ ไม่ชอบหรอครับ
ไม่เอาเขิน
เจอผู้หญิงรู้สึกไง
เขาคงอยากจะมีที่ของเขาแหละ พี่โบครับทำงานเหนื่อยๆดื่มน้ำสักขวดไหมครับ
ไม่ไปไกลไปแว่น เด็กแว่นน่ารัก
เฮ้ยน่ารักอย่ามันน่ารัก
มาเคยเปย์ผู้ชายปะ
อุ้ยมา
แบบไหนไม่เคย
มาบอกเลี้ยงตัวเองก่อน
มาบอกเลี้ยงลูกทั้ง3 คนยังไม่รอด
แต่เขาให้เราตอนสาวๆนู้นยังไม่แต่งงาน
เขาทำอย่างนี้ไหมเนก็จะกือนี่นี่กาดิ
ป้าทุกคนประกาศนันนอนๆเจอกันนะจ๊ะ
อินดู
จูซี่กับจูจู
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจ๊จะเป็นตัวแทนเอง
โอ๊ยบ๊ายบายไปลาก่อน